โอเคครับ ต่อครับ สงครามอยุธยาเชียงใหม่ โดนแทรกโดยเรื่องราวความแก้ไขความเข้าใจผิดของทุกๆท่าน นะครับ ว่าพระบรมไตรโลกนาถพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปครองพิษณุโลกตั้งแต่เด็กๆเลยเจ็ดขวบเลย อันจริงไม่ใช่นะครับ พระองค์เนี่ย ไปร่วมพระราชพิธี ย้อมงอก นะครับของพระอัยกา พระไอพระไอพระอัยกาของ หรือสมเด็จยายของพระบรมไตรโลกนาถที่พิษณุโลกต่างหากนะครับผม กลับมาที่เรื่องราวสงครามอยุธยาเชียงใหม่ สงครามครั้งนี้รายละเอียดค่อนข้างจะยาวนะครับ ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยว่า ผลัดกันแพ้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะได้เปรียบเสียเปรียบ เรียกว่าสูสีคู่คี่กันเลยแหละศึกครั้งนี้ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนมาถึง สองพันสิบแปด พุทธศักราช สองพันสิบแปด ไทยสากล เอกสารฝั่งอยุธยา พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกแทบจะทุกฉบับกล่าวตรงกันครับก็คือ <coughs> กล่าวตรงกันนั้นก็คือ พระบรมไตรพระบรมไตรพญาพระมหาราชก็คือพระเจ้าติโลกราชยอมแพ้นะครับ ส่วนเอกสารฝั่งล้านนาคือพื้นเมืองเชียงใหม่ ก็บอกว่าพระบรมไตรโลกนาถต่างหาก มาขอเจรจา นะครับจะยึดหลักฐานฝั่งไหนก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับแต่ต้องมีเหตุผลเหตุผลก็คือฝั่งอยุธยาก็บอกว่า พระเจ้าติโลกราชแหละยอม มาเจรจา สงบศึกแต่ฝั่งตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ กลับบอกว่าพระเจ้าพระพระบรมไตรโลกนาถนั่นแหละมาเจรจาสงบศึกเอง แต่ผมมองว่าต่างฝ่ายต่างสงบมาขอเจรจาสงบศึกแล้วมันชนกันมากกว่า เออ ผมผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ผมสันนิษฐานนะครับของผมเอง ก็คือ พระบรมไตรโลกนาถและพระเจ้าติโลกราชก็ปรึกษาเหล่าขุนนางว่าสงครามมันยืดเยื้อเรื้อรังมาตั้งนานแล้ว จบจบมันสักทีเถอะไหม หรือไม่ก็ ผูกมิตรกับอยุธยาไปเลย อยุธยาก็บอกผูกมิตรกับล้านนาไปเลยอย่างเงี้ยขุนนางอยุธยาก็ ผูกมิตรกับ ขุนนางขุนนางอยุธยาก็กราบทูลพระพระพระบรมไตรโลกนาถบอกว่าทูลว่าประมาณว่า พ่ออยู่หัวพระองค์ผูกมิตรกับล้านนาไปเลยสงครามไม่ต้องทำละเพราะว่าสูญเสียกันเยอะเหลือเกินอืม ส่วนล้านนาพระเจ้าติโลกราชก็บอกขุนนางพระเจ้าติโลกราชก็กราบทูลทรงคล้ายๆกันเลยก็คือผูกมิตรกับอยุธยาเธอ อย่างเงี้ย คือต่างฝ่ายต่างพระองค์พระทั้งสองพระองค์ก็เห็นด้วย แล้วก็มาปะกัน มาเจอกันโดยบังเอิญ แล้วก็มาเจรจาด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายพระองค์ทั้งสองพระองค์ก็ผูกมิตร อาณาจักรล้านนากับอยุธยาไม่มีศึก ต่อไม่มีศึกสงครามต่อกันอีกเลย กลับมาที่ด้านการเมืองการปกครองกันต่อ นะครับหลังจากเล่าเรื่องสงครามอยุธยาเชียงใหม่ซึ่งย้ำนะว่าเนี่ยของจริงนะครับย้ำนะว่า ศึกครั้งนี้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ว่า โมเมเอามานักพูดนะครับผม โอเคนะฮะ ต่อมาครับในช่วงระหว่างศึกเนี่ย พุทธศักราชสองพันหก พระบรมไตรโลกนาถก็ยังแบ่ง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ไทยสากลดีกว่า การเมืองการปกครองในส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ยกเลิกระบบการปกครองของเมืองต่างๆแต่เดิมออกแบ่งออกเป็นเมืองลูกหลวงเมืองหลานหลวงแล้วพระองค์ก็ปรับใช้แล้วระบบปกครองหัวเมืองปรับปรุงใหม่หมดเลย เรียกว่ารื้อรื้อมันทั้งโครงสร้างนะฮะ ก็คือ ดังนี้ฮะผมจะไล่เรียง ไล่เรียงให้ทุกคนได้ฟังดังนี้ฮะ หัวเมืองชั้นในก็มีเมืองราชบุรี พระบาง นครนายก แซแซงลาวหรือฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีอันนี้เป็นต้นจัดเป็นหัวเมืองจัตวา พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้ผู้ที่เหมาะสมไปปกครอง แต่สิทธิ์ขาดทั้งหมดอยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว อ่า หัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพระยามหานคร มีกำหนด เป็นเมืองเอกเมืองโทเมืองตรี ตามลำดับความสำคัญเมืองใหญ่อาจจะมีเมืองเล็กอยู่ด้วย ไม่แปลก พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้เจ้านายหรือว่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไปปกครอง มีจัดมีการจัดการปกครองเหมือนกับราชธานีมีกรมกรมการตำแหน่งพล และกรมการตำแหน่งมหาไทยตำแหน่งพนักงานเมือง วังคลังนาเลยเหมือนในเมืองหลวงเนี่ย เช่นพิษณุโลก สุโขทัย นครราชสีมาและทวาย จะเป็นหัวเมืองเอกเมืองโทเมืองตรี พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งเชื้อพระวงศ์ หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นี้ไปปกครองเมืองมีอำนาจบังคับบัญชาเป็นสิทธิขาด เป็นผู้แทนพระองค์พระมหากษัตริย์ได้เลย มีกรมการปกครองในตำแหน่ง เวียงวังคลังนาหรือเมือง เวียงวังคลังนาเหมือนกับเมืองหลวงเลยนะครับก็คืออยุธยา และเมืองประเทศสาราช คงคงให้เจ้าเมืองปกครองกันเองเพียงแต่ว่า ให้ส่งข้าราชบรรณาการมาถวายตามกำหนดและเกณฑ์ผู้คน และทรัพย์สินเพื่อช่วยราชการศึกสงคราม สำหรับการปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านปกครองดูแลตำบลมีกำนันเป็นหัวหน้าแขวงมีหมื่นแขวงเป็นหัวหน้าอะไรประมาณนี้ พระองค์ยังทรงแบ่งการปกครองภูมิภาคออกเป็นหมู่บ้านตำบลแขวงและเมือง โอเคนะฮะ มาเรื่องต่อไปครับตราพระราชกำหนดศักดินา พระราชกำหนดศักดินาเนี่ยผมบอกเลยว่าจะซับซ้อนนิดนึงนะครับผม สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยทรงตราพระราชกำหนดศักดินาขึ้น เป็นกับเป็นกฎเกณฑ์แบบของสังคม ทำให้มีการมีการแบ่งประชากรออกมาเป็นแบบหลายชั้น เช่นเดียวกันกับหน้าที่และสิทธิ ของแต่ละบุคคลศักดินาเนี่ย เป็นความพยายามจัดระเบียบการเมืองการปกครองให้มีความรัดกุมมากขึ้น อันเป็นหลักการรวมเข้าสู่ศูนย์กลาง ทางนี้เนี่ย แม้ถึงแม้ว่าศักดินาเนี่ยจะเป็นการกำหนดสิทธิการกำหนดสิทธิในการ ถือครองที่ดิน แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมาถึงจำนวนไพร่พลที่สามารถครอบครองการ เกณฑ์เกณฑ์การปรับไหม และก็ การลำดับการเข้าเฝ้าแทน มีตำแหน่งข้าราชการให้มีบรรดาศักดิ์ ให้ต่ำสุดคือทนาย ทนายพันหมื่นขุนหลวงพระพระยาและเจ้าพระยา มีการกำหนดศักดินาเพื่อเป็นค่าตอบแทนข้าราชการ และให้อาศัยใช้เป็นเกณฑ์กำหนดมีการการมีที่นาและมีการปรับไหมตามกฎหมาย และต่อมาครับกฎมนเทียนบาน พุทธศักราชสองพันสองร้อยพุทธศักราชสองพันสองไปสากลดีกว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงตั้งกฎมนเทียนบานขึ้นมา ขึ้นเป็นกฎหมายสำหรับการเมืองการปกครองโดยแบ่งออกเป็นสามแผนหนึ่ง พระราชพระตำราด้วยแบบแผนพระราชพิธีต่างๆ สองพระธรรมนูญว่าด้วยตำแหน่งราชหน้าที่ราชการต่างๆสามพระราชกำหนดข้อบังคับสำนักสำหรับพระราชสำนัก และต่อมาฮะด้านวรรณกรรม ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชุมเหล่านักปราชญ์ราชบัณฑิต แต่งหนังสือพระ แต่งหนังสือเรื่องมหาชาติคำหลวง นับว่าเป็นวรรณคดีทางวรรณคดีวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องแรกของกรุงศรีอยุธยาเลยและเป็นวรรณคดียอดเยี่ยม ชั้นเยี่ยมชั้นเยี่ยมในการศึกษาแนวทางในการศึกษาภาษาและวรรณคดีของไทย นอกจากนี้แล้วยังมีลิพลอ ซึ่งเป็นวรรณยอดวรรณคดีประเภทลิลิตของไทยเราอีกด้วยครับผม มา ที่พงศาวลีครับ อันนี้เป็นหัวข้อพิเศษ ก่อนที่จะไปพูดถึง พระบรมไตรโลกนาถแบบรวบรัดตัดตอนนะครับว่าจะจบแล้ว พงศาวลีมีดังนี้ครับพระยาอู่ทอง เฉยๆนะครับซึ่งเป็นพระบิดาของขุนหลวงพ่อง่วและพระเจ้าอู่ทอง หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่งด้วยนะครับผม แล้วก็มีขุนหลวงพ่อง่วก็มีพระโอรสก็คือพระอินทราชากับ หรือพระนครินทราธิราชกับ เจ้าพระเจ้าทองลันนะครับ แล้วพระอินทราชาเนี่ยก็มีพระโอรสก็คือเจ้าสามพระยา เจ้าสามพระยาก็อภิเษกกับเจ้าหญิง ในราชวงศ์พระร่วงสุโขทัยก็เกิดเป็นพระบรมไตรพระบรมไตรโลกนาถ นะครับผม อันนี้เอาเอาพอประมาณแล้วกันนะครับพอประมาณพอประมาณ ไม่ได้เยอะมากมายไก่ก็เอาเอาค่ามาที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับผม แล้วมาที่หัวข้อถัดมาครับศักดินาสมัยอยุธยา ผมจะขอพูดรวบรัดเลยแล้วกันก็คือไล่แต่ต่ำสุดเลยนะก็คือ ทาสมีห้าไร่ ไพร่ห้าถึงยี่สิบไร่ ขุนนางยี่สิบห้าถึงหมื่นไร่เจ้านายชั้นรองที่รับบรรดาศักดิ์และนางในหนึ่งร้อยไร่ถึงพันไร่และเจ้านายและฝ่ายใน สองพัน ไร่ สองพันห้าร้อย ไร่ถึง หนึ่งแสน ไร่อันนี้สรุปคร่าวๆนะครับผม และอันนี้หายไประบบศักดินาหายไปเมื่อครั้งการปฏิวัติ การเมืองการปกครองเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ